สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบเจอกับผมเอฟธัญนพนะครับวันนี้ผมรับช่วงต่อจากพี่อ๊อเพื่อที่จะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้และทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับอุบัติภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้ภายในบ้านของเราผมเชื่อเหลือเกินครับว่าคุณผู้ชมหลายๆคนนะครับรวมถึงผมด้วยเราจะคิดอยู่เสมอว่าบ้านคือสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะครับแต่ว่าหลายๆ ครั้งบ้านก็กลายเป็นสถานที่ที่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้เช่นกันครับดังนั้นเพื่อความไม่ประมาทวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเรียนรู้และหาทางหาวิธีการป้องกันอุบัติภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้ภายในบ้านของเราครับคุณผู้ชมครับและวันนี้นะครับรายการของเราได้รับเกียรติจากท่านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรานะครับถึงการป้องกันอุบัติภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้ภายในบ้านของเราครับสวัสดีครับท่านรองครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับท่านรองครับคำว่าอุบัติภัยเรามักจะได้ยินกันบ่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นในสื่อวิทยุโทรทัศน์หรือว่าสื่อสิ่งพิมพ์ความหมายของคำว่าอุบัติภัยแท้จริงแล้วคืออะไรครับ
อุบัติภัยก็คือภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้เสมอ และเกิดขึ้นโดยที่เราไม่คาดฝันว่ามันจะเกิดนะครับ
ครับเหมือนไม่ทันตั้งตัว
อ่ะ
ครับ
มันยังไม่รู้ตัวมาก่อนว่ามันจะเกิดได้ทุกสถานที่ไม่ว่าจะเป็นในเคหสถานในที่สาธารณะในที่ชุมชนหรือบนท้องถนน
ครับ ครับ
มันเป็นภัยที่เกิดขึ้นโดยเราไม่คาดฝัน
ครับฉับพลันว่างั้นเถอะครับแล้วการป้องกันอุบัติภัยถ้าเกิดพูดถึงในส่วนของตัวบุคคลก่อนครับเราจะสามารถป้องกันอุบัติภัยในเบื้องต้นได้อย่างไรบ้างครับ
ครับ คือก็อยากจะฝากไปยังพี่น้องประชาชนว่า ความประมาทจะนำไปสู่ให้เกิดอุบัติภัยขึ้นได้ท่านต้องไม่ประมาทไม่ประมาทต้องให้ระมัดระวังไว้เสมอ
ครับผม ครับ ครับถ้ารองกำลังจะแนะนำว่าควรจะมีสติตลอดเวลา นะครับ
คือคืออะไรก็แล้วแต่ถ้ามันไม่ได้เกิดจากธรรมชาติหรือไม่ได้เกิดจากความไม่คาดฝันถ้าเกิดจากการกระทำของตัวบุคคลเนี่ย เราต้องมีสติที่ยึดมั่นแล้วก็ไม่ประมาทการเก็บสิ่งของเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆเนี่ยต้องมีความระมัดระวังเพียงพอ
ครับ ครับผมถ้าหากเราป้องกันจากตัวเราแล้วนะครับการที่เราจะป้องกันออกไปสู่สิ่งแวดล้อมเนี่ยเราจะสามารถป้องกันได้อย่างไรบ้างครับ
สิ่งแวดล้อมต่างๆอย่างเช่นการต้นมงต้นไม้เราก็รู้ว่าต้นไม้ในบ้านเรามีถ้ากิ่งมัน
ครับ
ย้อยมาหรือว่ามันจะมาใกล้บ้านเราก็ควรจะรีบแจ้งให้ตามเขตต่างๆมาตัดซะอะไรซะมันจะได้
ครับ ครับหรือว่าตัดแต่งให้เรียบร้อย
อ่ามันจะได้ไม่มาหักทับบ้านหักทับรถหักทับตัวบุคคล
ครับผม ครับคือเราต้องใส่ใจรายละเอียดกับสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่นะครับอย่างบ้านก็เก็บของให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
อ่าใช่ครับใช่ ใช่ดูแลภายในบ้านอย่างเช่นมีมีเด็กอยู่ด้วยเนี่ย
ครับผม
พวกไม้ขีดไฟแช็กหรือว่าเครื่องมือในการติดไฟเนี่ยเด็กนะ
อืม ของมีคมพวกนี้นะฮะครับ
คือเด็กๆเขาจะซนเนี่ยคือโดยโดยธรรมชาติของเด็กเนี่ยเขาก็อาจจะวุฒิภาวะไม่ไม่พอ
ครับ ครับ
เจออะไรก็อย่างมีดพร้ากระทะขวานต่างๆเนี่ยต้องเก็บงำเข้าลิ้นชักเข้าเก๊ะเข้าตู้อะไรให้เรียบร้อย
วัยกำลังเรียนรู้ครับผม ครับ
ครับ
สำหรับอุบัติภัยที่ผมคาดว่าน่าจะเกิดขึ้นบ่อยนะครับใน ในบ้านของคนไทยเรานะคืออุบัติภัยจากแก๊สหุงต้ม เพราะว่าคนไทยเนี่ยนิยมที่จะทำอาหารรับประทานในบ้าน วิธีการที่จะป้องกันอุบัติภัยจากแก๊สหุงต้มนี่มีอะไรบ้างครับ
ก็อยากจะอยากจะบอกฝากไปยังพี่น้องประชาชนว่าการใช้แก๊สหุงต้มเนี่ยในเมื่อเราซื้อมาแล้วเนี่ย
ครับ
ในกรณีที่แก๊สมันจะหมดถังนะ ทางที่ดีเนี่ยก็ควรเอาถังไปเปลี่ยนเลยก็เอาถังใหม่ๆมาเลย
ครับ
อย่ามาเติมแก๊สเองเลยเพราะว่า
อย่าเสียดายหรือว่าครับผม
ประสบการณ์หรือความชำนาญของเราเนี่ยไม่เพียงพอ
แล้ววิธีป้องกันตัวเองเบื้องต้นจากการเกิดแก๊สรั่วเนี่ยสมมติถ้าเกิดอยู่ที่บ้านได้กลิ่นแก๊สรั่วคือวิธีการเตรียมตัวหรือว่าป้องกันเบื้องต้นควรจะต้องทำอย่างไรบ้างครับ
คือถ้าเราสงสัยว่าแก๊สจะรั่วเนี่ยถ้าสงสัยนะให้เอาน้ำสบู่เนี่ยค่อยๆรูดตามท่อแก๊สเนี่ย
ครับ อ๋อครับ
มันก็จะเป็นฟองผุดออกมาเราเห็นแล้วมันรั่วท่อมันรั่วสิ่งแรกถ้าเรารู้ว่าแก๊สรั่วนะปิดวาล์วก่อน
ครับ ครับผม
ปิดวาล์วนะปิดวาล์วไว้ก่อนหรือถ้าสูดแก๊สเข้าไปแล้วเนี่ยต้องออกไปในที่โล่งแจ้ง
ครับ
เพื่อรับอากาศบริสุทธิ์เพื่อขับไล่พวกแก๊สนี่ออกไปสิ่งที่จะทำต่อไปก็
อากาศ
ถ้าเป็นถังแก๊สใหญ่ๆหรือว่าถังที่เราจะพอเคลื่อนเคลื่อนย้ายได้ก็เอาไปอยู่ในที่โล่งแจ้งซะ
ครับผม
เพราะมันจะได้ไม่เกิดอันตรายเอาออกไปให้พ้นเลยเอาออกไปให้พ้นเลยสิ่งที่สำคัญก็คือแก๊สหุงต้มเนี่ยไม่ควรจะ
เอาออกไปนอกบ้านครับผม ครับ
ตั้งไว้ในอุปกรณ์ทำความร้อนต่างๆอย่างเช่นเตาไฟหรืออะไรก็แล้วเนี่ยอย่างน้อยต้องให้ห่างสัก
ครับ
หนึ่งจุดห้า เมตรคือเมตรครึ่งอะเมตรครึ่งเป็นอย่างน้อย
ครับเป็นอย่างน้อยนะครับ ครับท่านรองครับมีอีกหนึ่งอุบัติภัยนะครับที่มักจะเกิดขึ้นในบ้านเรือนที่เรามักจะได้ยินบ่อยๆตามหน้าหนังสือพิมพ์นั่นก็คือไฟฟ้าลัดวงจรนะครับซึ่งเป็นเหตุทำให้เกิดเพลิงไหม้ตรงนี้นะครับเรามีวิธีการป้องกันเบื้องต้นยังไงบ้างครับ
คือเบื้องต้นเลยนะครับสำหรับอุบัติภัยที่เกิดขึ้นซึ่ง ส่วนใหญ่เป็นอัคคีภัยเกิดไฟไหม้มุ่งไว้บ้านเนี่ยภาษาชาวบ้านบอกไฟไหม้บ้านเนี่ย
ครับ
สิ่งที่จะต้องระมัดระวังที่สุดคือหนึ่งอย่างอย่างอย่างเช่นดูซิว่าสายไฟเนี่ยมันใช้มานานหรือยังมันเก่าขนาดไหนควรสมควรจะเปลี่ยนหรือยังปลั๊กสวิตช์ต่างๆเนี่ย
ครับ
มันชำรุดไหมถ้าชำรุดก็ไปตามช่างเข้ามาเปลี่ยนให้หรือไปซื้อมาเปลี่ยนและไอ้เต้าปลั๊กที่เสียบที่เสียบไฟเนี่ยต้องอยู่ห่างมือเด็กเด็กๆเนี่ยแกรู้เท่าไม่ถึงการก็เอามือไปแย่บ้างเอาเหล็กไป
ครับ เอาน้ำไปเทบ้างนะฮะครับ
เอาน้ำไปเทราดเนี่ยก็เกิดไฟช็อตได้หรือว่าหาไอ้วัสดุที่เป็นสื่อ
ครับ
กระแสไฟฟ้าเนี่ยไปไปแย่อย่างเงี้ยมันก็เกิดอุบัติเหตุกับเด็กได้นะฮะต้องระมัดระวังมันตรวจสอบตัวไฟฟ้าตรงนี้มันเป็นไงสายไฟซึ่งมันเก่าแล้วดูว่ามันนานเกินเวลาแล้วสิบปียี่สิบปีแล้วผมว่าก็ควรจะเปลี่ยนนะแล้วต้องระมัดระวังให้อยู่ห่างจาก
ครับ
ผู้ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะอย่างเช่นเด็กๆเนี่ยอย่าให้ใกล้มือเด็กเด็ดขาดเลยครับเพราะมันอันตรายครับ
ครับผม ครับผมและในส่วนของเอ่อมาตรฐานของอุปกรณ์ไฟฟ้าแต่ละชิ้นนะครับท่านมี อะไรอยากจะแนะนำคุณผู้ชมบ้างครับตรงนี้ครับ
ให้ไปซื้อวัสดุอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าสวิตช์ปลั๊กต่างๆสายไฟต่างๆให้มีมาตรฐานของมาตรฐานอุตสาหกรรมมอกไว้นะครับ
ครับ ปิดท้ายนะครับอยากให้ท่านรองนะครับฝากถึงคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับว่าวิธีการที่เราจะสามารถป้องกันอุบัติภัยนะครับทั้งในบ้านของเราในชุมชนของเราแล้วก็กรุงเทพมหานครของเราเนี่ยเราควรจะช่วยกันคนละเล็กละน้อยในส่วนของอะไรบ้างครับเชิญครับ
คืออยากจะฝากไปยังพี่น้องประชาชนนะสิ่งแรกที่เราต้องช่วยตัวตัวเราเองก่อนคือหนึ่ง ในบ้านของเราตัวของเราเองจะต้องตระหนักอยู่ตลอดเวลาว่าเราต้องไม่ตั้งอยู่ในความประมาท ขอให้พี่น้องประชาชนช่วยกันแล้วก็บอกเพื่อนบ้านข้างเคียงว่าอ้าววันนี้จุดธูปจุดเทียนไหว้พระเนี่ยดับเรียบร้อยไหมเตือนกันด้วยก่อนจะนอนปิดไฟให้เรียบร้อย
ครับ
แก๊สปิดไหมเตาไฟฟ้าหม้อไฟฟ้าที่อุ่นกับข้าวไว้นะปิดให้หมดนะครับธูปเทียนที่ในห้องพระในการสวดมนต์ภาวนาต่างๆก็จัดการให้เรียบร้อยประตูหน้าต่าง ใส่กลอนให้เรียบร้อยขโมยขโจรจะได้ไม่เข้ามานี่เป็นการป้องกันสำหรับตัวเอง
ครับผมครับสิ่งที่ท่านรองพูดมานะครับผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่เราทุกคนเนี่ยมีอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการขับรถไหว้พระหรือว่าการทำกับข้าวก็ดีนะฮะคือสิ่งสำคัญที่สุดเราต้องมีสติตลอดเวลา
ใช่ถูกต้อง
แล้วก็ตระหนักรับผิดชอบต่อสังคมต่อชุมชนที่เราอยู่นะครับเพียงเท่านี้ผมเชื่อว่ากรุงเทพมหานครของเราก็จะปลอดภัยจากอุบัติภัยแล้วล่ะครับขอบคุณมากนะครับวันนี้ท่านรองครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ